พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับควรศึกษาเช่นสังฆทานโพชฌงค์ฟังเทศน์บังสุกุลคนเป็นการทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลการสะเดาะเคราะห์ต่างๆเนี่ย ทำก่อน เสียชีวิต เราควรจะรู้ว่าทำยังไง นะครับ แล้ว เมื่อไหร่จะไปอำเภอ ไปเขตนะครับ จะขนย้ายศพยังไงนะครับ อีกอันหนึ่งคือพิธีกรรมความดี พินัยกรรมแห่งความดีหรือ moral will moral will เนี่ย คือการเล่าความดีที่ตัวเองทำมาเป็นมรดกให้ลูกหลานไปทำต่อ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการช่วยให้ญาติโดยเฉพาะยิ่งเด็กเล็กๆได้ดูนะฮะได้ฟังแล้วไปทำความดีต่อ ได้สั่งเสียได้ขออภัยมาลาโทษ ในต่างประเทศเนี่ยเรื่อง moral will เป็นเรื่องที่ กำลังก้าวหน้าคนทำกันเยอะมากอัดเป็นเทปไว้ ถ่ายเป็นวิดีโอเก็บไว้ แล้วก็พูดไว้ นะครับล่ำลาคนต่างๆผมเคยทำ กับคนไข้ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและเขาบันทึกไว้ แล้วบันทึกนั้นผมไปเปิดในงานศพ คนร้องไห้กันเยอะแยะเลย ปรากฏว่า คนมีความรู้สึกปลื้ม ว่าเขาตายดีแล้วรู้สึก นี่แหละ เราได้ตัวอย่างแล้ว ญาติรู้สึก ไม่ได้สูญเสีย คุณแม่คุณยายเขาไป สุคติ รู้สึกดี นะครับ เพราะฉะนั้น moral will เนี่ย ส่วนปัญหาภายในครอบครัวทุกครอบครัวมีปัญหาหมด เพราะฉะนั้นเราเป็นกัลยาณมิตรเนี่ย พยายามเป็น ทูตที่ทำให้ คนไข้ญาติทุกคนกลมกลืนกันนะครับสมานรอยร้าว ของปัญหาในครอบครัว เอกสารการกำกับการรักษาหรือ living will อันนี้เป็นของที่จำเป็นเหมือนกันปัจจุบันมีพรบสุขภาพแห่งชาติกำหนดสิทธิให้คนไทย ได้เขียน moral will ไว้เขียน living will ไว้นะครับเอกสารกำกับการรักษา ถ้าท่านไม่ต้องการให้เขา ผายปอดนวดหายใจของท่านนะครับ ไม่ต้องการให้เขาเอาท่อมาใส่ไม่ต้องการสายยางมาใส่ สั่งไว้ในนั้นได้เลยเป็นสิทธิ์ของท่าน ซึ่งไม่มีผู้ใดจะกำเริบจะละเมิดได้ นะครับ และในกรณีที่ท่าน ไม่รู้สติสัมปชัญญะ จะให้ใครเป็นผู้ตัดสินให้ ตัดสินใจให้กำหนดไว้ จะให้เขายืดชีวิตท่านไปเรื่อยๆ เพราะว่าท่านมีสตางค์ นะฮะ ให้เขายืดชีวิตท่านไปเรื่อยๆต่อกับเครื่องช่วยหายใจไปเรื่อยๆ นานที่สุดก็ได้ ถ้าท่านต้องการ โรงพยาบาลเอกชนก็ยินดี เพราะเป็นรายได้ของเขา นะครับ หรือท่านคิดว่า ถ้าบ้านมันพังแล้ว เราไปอยู่บ้านใหม่ดีกว่าก็ได้ นะครับ มีอยู่คำหนึ่งคือ vegetative state or irreversible coma คือโคม่าแบบไม่กลับ การโคม่านั้นบางคนกลับมาได้นะครับ เมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าที่เพียงพอพอเหมาะสมอง สมัยหนึ่งเราคิดว่าสมองนั้นตายแล้วตายเลย ปัจจุบันมีทฤษฎีใหม่ไม่ใช่สมองมีอำนาจมีพลังงานในการ ที่จะเยียวยาตัวมันเองได้ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นบางคนที่โคม่ามาเป็นปีบางคนฟื้นกลับมาได้ ก็มี นะครับ และสิทธิในการปฏิเสธอาหารและน้ำ ท่านอาจจะระบุไว้ว่า ในยามที่ฉันใกล้จะเสียชีวิตแล้วเนี่ยอย่าเอาอาหารและน้ำมาให้กิน ฉันอยากจะให้ร่างกายของฉันสบายให้ดูแลเรื่อง ความสะอาดให้ดี เพราะตอนนั้นเราไม่ต้องการอาหารแล้วครับ อาหารจะเป็นภาระในการย่อยนะครับ แล้ว อีกประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งคือเมื่อเราขาดอาหารและน้ำ นะครับ จะเกิดภาวะการเป็นกรดของเลือด ภาษาแพทย์เรียก acidosis ผลตามมาของ acidosis ก็คือ euphoria อารมณ์จะดี ตัวเบา เป็นสมาธิง่ายใจเบา เพราะฉะนั้นมีคนเลือกที่จะเมื่อใกล้จะเสียชีวิตรู้ว่าจะเสียชีวิตแล้วอย่าให้อาหารและน้ำกับฉัน จะเกิดภาวะทำให้เกิดภาวะยูฟอเรีย แล้วใจสบายตัวเบา ธรรมชาติให้มา บางคนคิดว่าโอ้ยคุณแม่ไม่ทานอะไรต้องรีบใส่ใหญ่ ใส่จนบวมน้ำไปหมด พอง นะครับ อันนั้นไม่ใช่ข้อดี น้ำมันคั่ง มันธรรมชาติ ให้ภาวะที่เป็นคุณกับร่างกายเรามาแล้ว เมื่อ อดอาหารและน้ำจะเกิดเข้าภาวะ acidosis เกิด euphoria อารมณ์ดีจิตสงบเป็นสมาธิง่ายใจสบาย ดียิ่งกว่าฉีดมอร์ฟีน มอร์ฟีนซะอีกทำให้คนไข้ซึม นะครับมีใครเคยโดนมอร์ฟีนบ้างไหมครับ คือมันจะซึมไหมฮะ มันจะซึมหายปวดแล้วก็หลับ แต่ถ้าเป็นภาวะ acidosis จะ alert และ euphoria อารมณ์ดียิ้มไป ครับ เพราะฉะนั้น Social Credit Score นะครับ อาจจะระบุไว้ นะครับในสมาร์ทการ์ดของท่านว่า คือระบบสมาร์ทการ์ดเป็นระบบที่กำลังจะพัฒนาไปสู่การ บันทึกข้อมูลส่วนบุคคล ปัจจุบันเรามีแค่ระบุแค่ เลือดกรุ๊ปอะไรต่อไปจะบอกว่าใครจะเป็นคนตัดสินใจให้ถ้ากรณีเราตัดสินใจเองไม่ได้ ให้ผายปอดนวดหายใจให้หรือไม่ เราจะบริจาคอวัยวะไหม หรือจะให้ ร่างกายเราอุทิศให้กับโรงพยาบาลนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่ง ระบบ Social Credit เป็นระบบหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังเป็นโครงการอยู่ในวุฒิสภาซึ่งผมเป็นกรรมาธิการคนหนึ่งกำลังพัฒนาระบบนี้ขึ้นมานะครับอีกคนหนึ่งที่ช่วยกับผมก็คือคุณดนัยจันเจ้าฉาย เราก็เชื่อว่าจะใช้บัตรสมาร์ทการ์ดเครดิตบัตร13หลักนี่แหละ บันทึกข้อมูลเหล่านี้ไว้นะฮะใครทำความดี ได้คะแนนความดีต้องไม่ดับศูนย์ แล้วก็จะไม่มีตัวเลขที่เป็นลบ แล้วระบบ social credit นี่ก็จะมาช่วยอาสาสมัครต่างๆอย่างมาอบรมนี่ท่านก็จะได้เครดิตได้รับการอบรมไปด้วยนะครับ ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกศาสนาใครเชื่ออะไร รับได้หมดไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลามเป็นอะไรต่างๆศาสนา ความศรัทธาในพระองค์ไหนนะครับซึ่งเราคิดว่าคนนี้ไม่ดี ศาสนานี้ไม่ดี เราต้องเคารพไปด้วย เราไม่ไปต่อว่าต่อขาน หรือไปชวนให้เขาเปลี่ยนศาสนา เราไม่ทำ ถือเป็นการผิดจริยธรรม และสุดท้ายคือดูแลญาติที่รอดชีวิตนะครับ bereavement เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ความใกล้ชิดของผู้ป่วยนี่นะครับบางทีสร้างความทุกข์ทรมานกับเราเหมือนกันเราทุกข์ด้วย เขาร้องว่าเขาตายเราร้องไห้ นะครับเราสะเทือนใจไปด้วย เพราะงั้นเราต้องดูแลสุขภาพเราให้ดี ดังนั้นการจะไปดูแลคนอื่น เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อน เสมอ หัดปล่อยวางมองโลกในแง่ดี ให้กำลังใจตัวเองเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวิชาที่สอนต่างๆเหล่านี้หนึ่งคือตัวท่าน ดูแลสุขภาพท่านให้ดีก่อน แล้วถ้าท่านพร้อมก็ให้กับสังคม ผมมีกฎแห่งชีวิตอยู่2ข้อ ที่ผมใช้นะครับ กฎข้อที่1ก็คือ ชีวิตคือความงดงาม แต่ผมจะไม่มองว่าชีวิตคือความเป็นธรรมนะฮะ แต่ชีวิตคือความงดงาม กฎข้อที่2คือเมื่อไหร่ที่สงสัยว่าชีวิต อาจจะไม่งดงาม กลับไปอ่านกฎข้อที่1ใหม่ ชีวิตงดงามเสมอ ครับใครมีปัญหาอะไรไหมครับ